ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้สะดวกสบายคำนี้ใช้ได้จริงค่ะไม่ใช่เพียงแค่ไปเหนือล่องใต้นะคะไปต่างประเทศก็สะดวกสบายด้วยเช่นกันค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังมีการเพิ่มศักยภาพสามสนามบินไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนชาวต่างชาติเดินทางมาบ้านเราแวะพักที่ไทยสักคืนและค่อยเชื่อมต่อไปยังประเทศปลายทางก็สะดวกสบายด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไทยเรากำลังเพิ่มศักยภาพสามสนามบินเชื่อมโยงประตูสู่อาเซียนไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสบายชาวต่างชาติเข้ามาบ้านเรามากขึ้นแวะพักที่ไทยสักคืนแล้วค่อยบินต่อไปยังประเทศปลายทางสะดวกสบายแน่นอนค่ะ บ้านเรากำลังมีการปรับพื้นที่สามสนามบินค่ะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวได้แก่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองและสนามบินอู่ตะเภาค่ะ อย่างสนามบินสุวรรณภูมิค่ะที่เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่ามีความพร้อมเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคอาเซียนได้มีการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินหลังรองที่หนึ่งซึ่งมีหลุมจอดเครื่องบินประชิดอาคารเพิ่มอีกยี่สิบแปดหลุมจากเดิมที่มีอยู่ห้าสิบเอ็ดหลุมรวมถึงก่อสร้างรันเวย์ที่สามซึ่งจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อสร้างส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารหลักหลังที่หนึ่งด้านทิศตะวันออกรองรับผู้โดยสารสิบห้าล้านคนต่อปีเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย หกหมื่นหกพัน ตารางเมตรจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายด้านทิศเหนือรองรับผู้โดยสาร สามสิบ ล้านคนต่อปีและขยายให้รองรับได้เพิ่มถึง สี่สิบ ล้านคนต่อปีเพิ่มพื้นที่ใช้สอย สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ตารางเมตรจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการก่อสร้างส่วนต่อขยายด้านทิศตะวันตกรองรับผู้โดยสาร สิบห้า ล้านคนต่อปีเพิ่มพื้นที่ใช้สอย หกหมื่นหกพัน ตารางเมตรเมื่อการก่อสร้างส่วนต่อขยายทั้งสามด้านแล้วเสร็จสมบูรณ์คาดว่าจะทำให้รองรับผู้โดยสารได้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปีค่ะ ขณะที่การพัฒนาสนามบินดอนเมืองเฟสสามรองรับการขยายตัวผู้โดยสารเที่ยวบินภายในประเทศมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งที่สามเพิ่มพื้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สิบแปด ล้านคนต่อปีโดยเน้นผู้โดยสารระหว่างประเทศเป็นหลักค่ะเพิ่มหลุมจอดเครื่องบิน สิบสอง หลุมจอดทางด้านทิศเหนือโครงการอาคาร Junction Building เพื่อเป็นพื้นที่ร้านค้าและร้านอาหารงานก่อสร้างระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือ เอ พี เอ็ม ช่วงอาคารผู้โดยสารหลังที่หนึ่งถึงที่จอดรถด้านใต้ ส่วนสนามบินอู่ตะเภาค่ะได้มีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สองรองรับผู้โดยสารได้จำนวน สามถึงห้า ล้านคนต่อปีและได้มีการให้บริการเต็มศักยภาพในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลมีแผนจะเชื่อมโยงการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าด้วยรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงสนามบินต่างๆในภูมิภาคเพื่อช่วยรองรับและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทย เช่นสนามบินเบตงจังหวัดยะลา สนามบินนานาชาติกระบี่ การขยายสนามบินนานาชาติแม่สอดจังหวัดตาก และการพัฒนาสนามบินขอนแก่นค่ะ และถ้าทุกอย่างแล้วเสร็จสมบูรณ์ค่ะ บ้านเราจะกลายเป็นประตูสู่อาเซียน เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียน เราก็จะยิ้มได้ เพิ่มศักยภาพ สาม สนามบินสู่ศูนย์กลางประตูอาเซียน และนี่ก็คือการเพิ่มศักยภาพ สาม สนามบินสู่ศูนย์กลางประตูอาเซียนค่ะ